อันนี้ทำการ test คีย์บอร์ดให้ลูกค้านะคะ เป็นคีย์บอร์ด Signo นะคะ KB712 นะคะ RGB ค่ะนี่ ไฟติดหมดนะคะ สินค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทำการ test ให้ดูค่ะ เริ่มจากตัวเลขก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดอกจันทับทุกอย่างได้หมดบวก0 1นี่นะคะ ได้หมดนะคะ ทำการ test เป็นตัวอักษรนะคะ
ยังไงลูกอีอ้วนเนอะอีหมาขาดความอบอุ่น
Control ทุกอย่างได้หมดนะคะ ปุ่มอันนี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นลงได้หมดนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู SN นี้นะคะ SN จะเป็นตัวนี้นะคะที่ลูกค้าได้ไปอะค่ะ